ทศไนจีเรียนะครับเขารัฐบาลมีการส่งเสริมเนาะในเรื่องของการทำเกษตร
ครับ
แล้วก็มีนโยบายในการนำแทรกเตอร์
ครับ
ครับเข้าไปในประเทศไนจีเรีย
ครับ
60,000 คันครับปีนี้
60,000 คันเลยเหรอ
ครับผม
แล้ววันนี้เอาไปโชว์ก่อน
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว test แล้วก็เป็นตัวโชว์ที่เราจะนำไปโชว์ตามรัฐต่างๆ ในแอฟริกาครับผม
ครับ โอ้โห นี่ขนาดแค่ตัวโชว์นะครับ เราผลิตแทบไม่ทันเลย <laughs> ขอบคุณคุณพี่มากนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาขึ้นหกล้อเสร็จแล้วก็จะ สวัสดีครับคุณพี่
สวัสดีครับผม
แนะนำตัวนิดนึงครับ
ผมชื่อประกรณ์เกียรติครับ
ครับ วันนี้มาตรวจสอบเอกสารแล้วก็สินค้าใช่ไหมครับ
ใช่ครับผม คือวันนี้ผมมาตรวจสอบสินค้าแล้วก็มาดูเอกสารครับ
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เรากำลังเตรียมส่งออกไปแอฟริกานะครับ
ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยทางประเทศไนจีเรียครับ
ครับ
เขารัฐบาลมีการส่งเสริมเนาะในเรื่องของการทำเกษตร แล้วก็มีนโยบายในการนำแทรกเตอร์
ครับ
ครับเข้าไปในประเทศไนจีเรีย
ครับ
60,000 คันครับปีนี้
60,000 คันเลยเหรอ
ครับผม
แล้ววันนี้เอาไปโชว์ก่อน
ใช่ครับ ตัวนี้จะเป็นตัว test แล้วก็เป็นตัวโชว์ที่เราจะนำไปโชว์ตามรัฐต่างๆ ในแอฟริกาครับ
ครับ โอ้โห นี่ขนาดแค่ตัวโชว์นะครับ เราผลิตแทบไม่ทันเลย <laughs> ขอบคุณคุณพี่มากนะครับ เดี๋ยววันนี้เอาขึ้นหกล้อเสร็จแล้วก็จะไปที่ลาดพร้าว 19 ใช่ไหม เอ้ย ไม่ใช่ ชื่ออะไรนะ ซอยอะไรนะ
ธีรดิต อาคารธีรดิตครับ แถวไอ้ประตูน้ำ
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณมากพี่ครับ ครับผม ตอนนี้รถหกล้อมาแล้วนะครับ เตรียมส่งไนจีเรียอย่างเต็มรูปแบบนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็แพ็คของ ช่างอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ลุยงานกันเต็มที่ สำเร็จทุกคน รวยทุกคนนะครับ มาทำงานที่นี่เปรียบเสมือนหุ้นส่วนบริษัทนะครับ อย่างเต็มรูปแบบ ขึ้นไปเลย เจ็ดออกไป เออ อีกอ่ะ มันง่าย จับไปเลยนะ เต็มไหมนะ ตอนนี้ขึ้นสินค้าเต็มอัตราศึกนะครับ
ด้วยนวัตกรรมใหม่ของรถไถจิ๋วจอมพลัง เราจึงพัฒนาคิดค้นเพื่อตอบโจทย์ให้กับพี่น้องเกษตรกรทั้งโลก และเราจะก้าวหน้าไปด้วยกัน ความสำเร็จนั้นอยู่เพียงสามัคคีกัน เราจะจับมือไปด้วยกัน จิ๋วจอมพลังส่งออกทั่วโลก และตั้งเป้าหมายให้กับคนอำเภอสันป่าตองแม่วาง ทำให้พี่น้องอำเภอแม่วางและอำเภอสันป่าตองได้มีงานทำกันทั่วทุกหมู่บ้าน
เกษตรกรจะอยู่รอดได้อย่างไรในสถานการณ์อย่างนี้ ผมอยู่วงการของเกษตรกรมายาวนาน ผมเป็นเกษตรกร แล้วผมก็พบว่าทางเดียวที่จะทำให้เกษตรกรอยู่รอดได้ก็คือการลดต้นทุน แต่เทคโนโลยีที่คนใช้ทุกวันเนี่ยราคาแพงทั้งหมดเลย ราคาพุ่งขึ้นพุ่งขึ้นทุกปี แต่สิ่งที่จะทำให้เกษตรกรอยู่ได้ใน
จอมพลังด้วยนะคะ
เออ ฮะ
ที่เชียงใหม่ค่ะนะคะเขาก็มีหนุ่มนักประดิษฐ์เนี่ยดัดแปลงรถพรวนดินขนาดเล็กนะคะให้นี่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 โอ้ดูสิเออจิ๋วนะรถไถนาจิ๋วจริง
ครับ อ๋ออ๋อแบบนี้เลยนะ อ๋อ ก็ เล็กกว่าที่เราเคยเห็น
เออดูซิแต่ว่า
เล็กกว่าที่เราเคยเห็น
มันมีพลังหรือเปล่านี่เขาใช้คำว่ารถไถนาจิ๋วจอมพลังนะคะเจ้ารถคันนี้เนี่ยทำหน้าที่พรวนดินขนาดเล็ก
ฮะ อ๋อ
แล้วก็ไปต่อพ่วงอุปกรณ์ได้หลายชนิดเลยนะคะเป็นผลงานของนายแท็กพระพรล้นค่ะ